สปอยของ Black Clover ในตอนที่ สามร้อยสี่สิบ เริ่มต้นมาแล้วก็เห็นนะว่าแอตตาเนี่ยกำลังฝึกการใช้ความสามารถใหม่ซึ่งในตอนนั้นแอตตานั้นได้ใช้ความสามารถใหม่จนทำให้เขาเนี่ยใช้เพียงแค่หมัดเดียวก็สามารถทำลายกอไผ่ได้มากมายนะฮะหลังจากนั้นพวกริวโดก็เลยชมแอตตาแล้วก็บอกนะว่าหลังจากนี้เนี่ยลองใช้ความสามารถที่ฝึกฝนมาต่อสู้กับอิจิกะดูสิ และหลังจากพูดจบแอตตาและอิจิกะก็ได้ตั้งท่าต่อสู้กันที่อิจิกะเนี่ยก็ได้มีใบหน้าที่น่ากลัวส่วนแอตตาก็ได้ใช้ร่างปีศาจในการต่อสู้แต่เมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยอิจิกะนั้นก็ได้ใช้ฝ่ามือดันแอตตาออกไปแต่ว่าในตอนนั้นแอตตานั้นก็ใช้แขนป้องกันได้สำเร็จแต่ว่าที่ไม่น่าเชื่อเนี่ยนั่นคือถึงแม้ว่าแอตตานั้นจะป้องกันก็ตามแต่ว่าเขาก็ยังกระเด็นไปด้วยความแรงจากฝ่ามืออิจิกะ และหลังจากนั้นอิจิกะนั้นก็ได้พุ่งตามมาแต่ว่าแอตตาก็ได้ใช้โอกาสนั้นในการโจมตีสวนกลับแต่ว่าสิ่งที่แอตตานั้นโจมตีไปนั้นก็เป็นเพียงแค่ภาพติดตาเท่านั้นเพราะว่าในขณะนั้นเองอิจิกะเธอนั้นได้พุ่งเข้ามาอยู่ด้านข้างแอตตาเรียบร้อยแล้ว อิจิกะเตะแอตตาขึ้นไปบนฟ้าและหลังจากนั้นเนี่ยเธอนั้นก็ได้ใช้ดาบฟันใส่แอตตาและถึงแม้ว่าแอตตานั้นจะใช้ดาบป้องกันแต่ว่ารอบข้างเนี่ยเรากลับได้เห็นนะว่าป่าไผ่ขนาดใหญ่ถูกตัดขาดเป็นสองท่อนด้วยความสามารถอิจิกะ และสุดท้ายอิจิกะนั้นก็ได้ใช้ลูกถีบของเธอนะฮะเตะเข้าใส่ท้องของแอตตาอย่างจังแต่ว่าแอตตาเนี่ยก็ยังคงมีความตั้งใจที่จะสู้ต่ออิจิกะเมื่อเห็นแบบนั้นก็อึ้งไปแต่ว่าเธอเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ได้ใช้ฝ่ามือตบหัวแอตตาจนแอตตานั้นหัวทิ่มลงพื้นแล้วก็สลบไปในที่สุด และในตอนสุดท้ายนั้นก็จะมีการคุยกันระหว่างริวโดนะฮะกับอิจิกะเกี่ยวกับการต่อสู้เมื่อกี้นี้ และเนื้อหาสปอยของ Black Clover ในตอนนี้นี่ก็ได้ตัดจบลงไปเท่านี้นะฮะและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ